สวัสดีกันนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ พบกับพี่นกนะคะ กับรายการ Bird KAEWTA LIFE นะคะ วันนี้นะคะพี่นกจะนำเสนอวิธีการดาวน์โหลดฟอนต์นะที่ถูกลิขสิทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับท่านที่ทำงานกราฟิกดีไซน์นะคะ ออกแบบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นทั้งฟอนต์ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะสำหรับพี่นกนะคะ พี่นกจะเริ่มขายงานกราฟิกนะคะหรือพวกงาน mock up นะที่เกี่ยวกับตัวหนังสือนะคะในเว็บ etsy dot com นะซึ่งแน่นอนนะคะในการขายของพวกนี้นะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวหนังสือหรือแท็กจะต้องถูกลิขสิทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเรานำแท็กพวกนี้นะคะหรือฟอนต์พวกนี้เนี่ยไปใช้ในการเชิงพาณิชย์นะคะทุกคนก่อนอื่นคุณก็เปิด Google มานะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า Google นะคะ Google Font นะ เมื่อเข้ามาถึงตรงนี้นะคะ คุณก็เปิดเข้าไปที่ Google Font Browser Font นะเมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ ทุกคนก็จะเจอแบบฟอนต์ต่างๆนะคะ ให้คุณสามารถดาวน์โหลดลงไปใช้ที่คอมพิวเตอร์ของคุณได้เลย นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเห็นไหม เยอะ ฟอนต์เหล่านี้นะคะ สามารถนำไปใช้กับเชิงพาณิชย์ได้นะ ถ้าคุณเป็นช่างภาพนะ สามารถใช้กับงานสต็อกได้ในการออกแบบนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นงานการ์ดต่างๆนะคะทุกคน ฟอนต์เหล่านี้นะคะ ก็จะมีรูปร่างแล้วก็แบบที่น่าสนใจนะ เราสามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะคะ อันนี้ก็คือบล็อกของเขานะคะว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ มี handwriting ด้วยนะคะ ก็คือสำหรับฟอนต์ที่เป็นแบบเขียนมือด้วยนะคะ คุณก็เลื่อนลงหานะคะ ส่วนภาษานะคะ ก็จะมีทุกภาษาเลยนะคะ ในฟอนต์นี้นะ เราไปเลือกที่ภาษาไทยได้นะคะ ทุกคน นี่ก็จะมีให้เราใช้งานฟรีๆได้นะ คุณก็สามารถดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ โดยการคลิกที่ฟอนต์นะคะ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดนะ นี่เลย จะมีชื่อคนทำนะคะ ผลงานของใครนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อดาวน์โหลดมาอยู่ตรงนี้แล้วนะทุกคน ก็ถือว่าตัวนี้มาแล้วนะ อยู่ในไฟล์ zip นะ เราก็ไปที่มุม search นะคะ เสร็จแล้วก็ ตรงเนี้ยพิมพ์คำว่า Control Panel นะคะ พี่นกพิมพ์ไปแล้ว พี่นกก็เข้าไปเลย เสร็จแล้วให้คุณมาที่ Gallery นะคะ ตรงนี้ให้เลือก Gallery นะ แล้วไปที่ Preference and Personalization นะคะ แล้วก็มาที่ Font นะ นี่คือฟอนต์ต่างๆที่มีอยู่ในเครื่องของเราอยู่แล้ว หรือที่เราดาวน์โหลดมาจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ให้คลิกต่ำลงมาแล้วก็มาเจอพื้นที่ว่างๆ เราก็ดับเบิลคลิกไฟล์ zip ที่เราดาวน์โหลดมานะคะทุกคน เมื่อดับเบิลคลิกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถ ลากมาใส่ได้เลยนะ นี่นะคะ คือลากตัวนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคนนะ อืม เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ปิดไปเลย เมื่อกี้เราเลือกภาษาไทยใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเลือก กลับนะคะ back กลับ back กลับแล้วเราก็จะมาเจอเลือกเป็น all language ก็คือเราจะได้หลายภาษา ตอนนี้พี่นกจะสาธิต การดาวน์โหลดของตัวนี้ละกันนะคะ Orica One นะพี่นกก็คลิกไป เสร็จแล้วพี่นกก็ดาวน์โหลด ข้อมูลก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิก เพื่อเปิด เราก็จะได้มาแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่ Control Panel ของเราเปิดขึ้นมา แล้วก็ ลากมาใส่เลยค่ะ อืม เสร็จแล้ว Intel เรียบร้อยนะ ถ้าเราอยากเปิดใช้ตรงนี้นะคะ เราก็แค่ reset คอมพิวเตอร์ของเรานะคะทุกคน ไปที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่ รีเครื่องคอมของเรานะคะ แค่นั้นเองนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่นกก็จะไล่ดาวน์โหลดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นฟรีนะคะ ไม่ติดลิขสิทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้กับเชิงพาณิชย์ได้ด้วยนะ เราก็ back กลับไปนะคะ อืม ฟรีนะทุกคนนะ โอเคนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับทุกๆท่านที่ทำงานกราฟิก แล้วก็ที่ทำงานเกี่ยวกับงานสต็อกนะคะ ออกแบบกราฟิกดีไซน์ต่างๆนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ